ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ครับ
บุษบาบันเช้าช่อง
ได้ครับได้ครับ
แป๊บเดียวค่ะ ขอสัมภาษณ์ ของบุษบาบัน
ได้ครับได้ครับ
ขออนุญาตตรงไป
ได้เลยฮะกล้องไหนครับกล้องตรงไหนนู่น
ขอทีค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
โอเค
ขอโทษดี
ได้ครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks.
มืดมืดมืด
นี่ก็ตุ้ยนี่ก็รายการเลย
Now
ฮะ
มีอะไรบอกให้โปรโมทฟังนะช่องห้า
ได้เลยได้เลยฮะ มันย้อนแสงนะพี่อ๋อตรง
ย้อนแสง
Giving it my best guess, and nothing's gonna stop me but divine intervention.
โทษทีวันนี้รอนานหน่อยคือมันปิดถนนเพราะว่ารัฐมนตรีมาไง
ที่ข้างหน้าเลย
โดน สกัดดาวรุ่ง
โอเค เก็บภาพไม่ทันเลย เดี๋ยวไปไหนต่อ
กลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านเลยไม่มีงานต่อ ถ้าเป็นวันอังคาร อังคารที่6
อ่ะ
พร้อมนะคะ
ได้ครับ ได้เลยครับ
ค่ะได้สัมผัสเห็นบรรยากาศไฟประดับที่ชลบุรีนี่เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างคะ
ครับผมก็ เป็นอีกปีหนึ่งนะฮะสำหรับงานวันพ่อนะที่ชลบุรีก็ จัดยิ่งใหญ่มากนะฮะไฟสวยงามตลอดทั้งเส้นเลยนะครับก็เลาะชายทะเลไปก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ทำมอบโอกาสดีๆให้ผมได้มาร่วมงานร้องเพลงวันนี้นะฮะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะซึ่งก็งานจะรันยาวไปถึงวันที่8นะฮะก็จะมีศิลปินวนเวียนเยอะแยะกันมากมายมานะฮะผมก็ฝากไว้ด้วยสวยงามมาก
ก็ฝากเชิญชวนนิดนึง
ครับผมก็มาเยอะๆครับสนุกสนานกันนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะฮะและที่สำคัญคือได้มาเฉลิมฉลองนะครับเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงของเรานะครับผมสุขสันต์วันพ่อครับ
เรียบร้อย
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ดีเอตัวเนี้ยมันตั้งตรงนี้ไม่ได้พอแล้วเจอกัน เพราะไฟพาตั้ง
กลับไงครับมีรถตู้รถมา
จ้างรถตู้มา
ดีๆนะดีๆวันจันทร์
เปิดให้เข้าแล้ว
ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้แล้ว วันจันทร์วันพ่อ บางปู
ตุ้ยร้องดึกมากอ่ะ
เหรอ
3 ทุ่มค่ะ
อ๋อ
ตามคิวอะค่ะ
โอเคเจอกันนะครับสวัสดีครับ
พี่เจอกันครับสวัสดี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 ครับ
มีรถแล้วพี่ ดูขาลากไม่ไหวแล้ว